นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชคบ้างเลยสิไปนั่นบ่
<laughs>
อ้าวพระอาจารย์แต่งของมาแล้วเลยไป
อยากไปอยู่ครับผมอาจารย์แต่ว่าไปบ่ได้ครับ
บ่
บ่พอดีเอ่อ กันใกล้สิเลขออกพอดี เอฟ ซี เพิ่นก็มีฝากมาทำบุญมีอ่ารวมเฮ็ดกำแพงนำ
อ๋อสาธุสาธุ
ครับผม แล้วก็ ทำบุญทั่วไป
อืม
นะครับ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกันแน่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้หลายงวดที่ผ่านมา
อืมบ่เป็นหยังหรอกมันท่านได้นั่นน่ะ ก่อนใหญ่ๆจังมาอ่านตัว
<laughs> งวดนี้บ่ครับอาจารย์
คืออยู่ว่าสิ ว่าสิเฮ็ดว่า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 สิจัดงานพุ่นนี้งวดนี้
งวดนี้
อืม
จัดงาน
ว่าสิจัดบวงสรวงพุ่นนี้
อ๋อที่พระอาจารย์เคยเกริ่นๆไว้เห็นบ่ครับ
อืม
ผมได้ยิน
จัดบวงสรวงไงเติบยุ่นล่ะแล้วก็สิ
ว่า ครับ
พาคนมีโชคขอขมาปู่
ครับ
ตัว
คำพิธีอ่าปกติเคยเฮ็ดปีละเทื่อ
อืม อันนั้นมันเฮ็ดกันข้อขมานี่คือว่าพระไทยบ้านเฮ็ด
ครับ
อันนี้ก็สิเฮ็ดไงดอกเพิ่นว่า มันเป็นได้บุช่วงนั้นมันจังได้บุ ก็เลยสิเฮ็ดตามเพิ่นก็เลยนั่นเพิ่นว่าบ่เสียนี่ล่ะ
ครับ <laughs> บ่ผมก็ได้ยินอยู่ครับ อันพระมหาเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่เว้าเกินๆอยู่ว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นเข้ามาที่เข้ามาเพิ่นเราสัมผัส
เออเพิ่น
พระมหาเพิ่น
เรียกรอกเรียกรอกเพิ่นน่ะ
เพิ่นสื่อคือส่งสื่อกับปู่ได้จังซี่แหมครับ
ได้เพิ่นเข้าไปในโบสถ์มื้อนี้เพิ่นกัน แล้วท่านเพิ่นสิมาบอกบ่ สวดอันไส้น้อยบ่ไส้บ่
ครับ
ปู่ให้ฟังไส้นี่เพิ่น
จะ
ก็เพิ่นต้องบอกว่าปีนั้นน่ะ
ครับ
ปีที่พระอาจารย์นั่น ที่ว่าดิ่งลงอีดีน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ นานี่ค่ำไป ใส่ไปวัดใดนี่พระซุมนึงกระท่วงขึ้นห้อยก็วัดคือคือใกล้สิตายแล้วหน้าตาว่าซั่น
อื
เขาท่วงซั่นท่วงมันลงอยู่ตกต่ำอีก
ม ครับ บัดนี้พระมหาเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ได้มามามาแนะนำแม่นบ่ครับ
เพิ่นเข้ามา อืมมานั่นก็เลยว่าสวดนั่นก็ก็เลยท่านก็เลยหนีไปจำพรรษาอื่นพรรษาหนึ่งนี่แหละ
ครับ
ขึ้นมานี่แหละ
แต่ว่าอันมื้อนั้นผมไปหาพระมหาเพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นว่าอั่นก็บอกอาจารย์ใครอยู่ว่าอันนี้ให้ทำพิธีให้ปู่แหน่ว่าซั่นบางบางบางบ่ทันได้โดนนี่ครับที่ผมไป
ทำอยู่ ก็นั่นนะก็เว้ากันอยู่
ครับ
ว่าทำก็ดี ม่วนเพิ่นมาพร้อมมันล่ะ
ครับ อืม เอ้าแต่ว่าเดี๋ยวนะครับอาจารย์
ว่า
อ่า
เอาเร็วๆเนี่ย
มี <laughs> เอาคือส่งฟ้าวเลยครับอาจารย์
เอาเอาพระอาจารย์ก็เดินทางเนี่ย เขานัดว่าฮอดสะพานไทยลาว
ครับ
เก้าโมง
โอ้ยตัวนี้หัวแต่แปดโมงหนึ่งครับผม
โอ้ยก็จะว่าคนไม่โชคก็สิอีกชั่วโมงนึงพุ่นเนาะ
<laughs>
เอา
เอ่อก็มีที่เพิ่นอ่าผ่านคุณมีโชคมานะครับเนาะฝากคุณมีโชคเป็นสะพานบุญครับผม คุณสมศักดิ์คำทองครับผมเพิ่นฝากมาเฮ็ดกำแพงนำอ่าหนึ่งช่องครับผมสามพันครับผมุ
อืม สาธุสาธ
นะครับแล้วก็ มีคุณ คุณเกศลานะครับ เอ ซี จากญี่ปุ่นครับผมห้าร้อยครับผม
สาธุ
คุณประกายโพจันทร์สามร้อยครับผม นะครับแล้วก็เพิ่น ที่เพิ่นอ่า ฝากมาทางอาจารย์โดยตรงก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นส่งซื้อมาให้
เออเออ อืม
นะครับคุณพัศพรนะครับโชควริสาร
เพิ่นเพิ่นโอนเข้ามาตั้งพระอาจารย์แล้วก็เพิ่นส่งไปให้ไล่ซื้อไปก็ไม่จบคนว่าผมมาเขียนใส่
<laughs> ครับ
สมุดพระอาจารย์ไม่ลด
ครับผมคุณพัศพรโชควริสารหนึ่งช่องสามพันครับผมแล้วก็คุณยุพาพรแสงสี อ่าพันหนึ่งครับผม นะครับ
เท่านี้บ่
ครับแล้วก็ที่ เอฟ ซี เพิ่น ทำบุญกับพระอาจารย์
อืม
ครับ <laughs> คุณสุวคนพลศรีราช ครับผม คุณแม่เสาสู่สุขนะครับอันนี้เพิ่นก็ ว่าฝาก ได้โชคได้ลาภแน่ก็ฝากทำบุญกับพระอาจารย์ได้เด้อว่าซั่นครับผม
เพราะว่าถ้าโอนมาทางพระอาจารย์พระอาจารย์บ่ฮู้เนาะ
ครับ
ว่าโอนมาหยังแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาใส่รถดิ โอนมาใส่รถตัว
<laughs> ใส่รถตี
เอาอันเท่านี้บ่
ครับผม
เอาคนมีโชคเลยคือว่าดวงดีอยู่งวดบางนึงหั่นน่ะ
เอ้าคนมีโชคกับ
เอาก็ว่าสิเพิ่มอีกตัวดวงดีอยู่เนาะบางนึงหั่น
บ่ว่าช่องไหมครับอาจารย์ <laughs> หักหักค่าไอ้หักค่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่งวดวังนึงนี่
ว่า
หลายใบอยู่ครับบ่ถูกจักใบไหมครับอาจารย์แปลกคือกันดิซื้อหลายใบก็บ่ถูก
อืม
ซื้อสามสิบใบก็บ่ถูกยี่สิบใบก็บ่ถูก
คน เอ้า มันน่ะ
ครับ
กันคนสิดวงกันคนจะมีโชคเขาน่ะใบเดียวคอนอนนั่นน่ะ คือเออ
ถูกโลดบ่ครับ อืม
ตะกี้สมัยตะกี้พระอาจารย์ที่ว่าฟัง พระอาจารย์ก็ซื้อหมดซื้อลอตเตอรี่นี่ เหมาเพิ่นมานั่นงวดนั้นเมื่อสมมุติว่ามื้อนี้เลขออกมันบ่
ครับ
บัดนี้ซุมขายลอตเตอรี่มาเนี่ยเพิ่นก็ฮู้จักกับพระอาจารย์ขี่รถก็มามันบ่ขายบ่หมดเด้ แบกเขามาหาอาจารย์ซอยแน่ว่าซั่น มันทั้งหมดเท่าไหร่ว่าซั่นล่ะพระอาจารย์ถาม สองหมื่นครับว่าซั่น
บู๊ย
เอาพระอาจารย์เอาหมดว่าซั่นดอกสองหมื่น
โอ
แต่ว่าพระอาจารย์จ่ายไปหมื่นนึงก็ได้ว่าซั่นดอก
้ ครับ
บัดนี้วัดปั๊บเลขออก สองร้อยใบ
ครับ
ใบละร้อยเนาะ
อื
บ่ถือแม้แต่ตัวเดียวมึงรู้ซั่นล่ะ
ม โอ้ยอันนี้ตั้งแต่ยามไหนครับนี่
วังกัน สามปีขึ้นหลังหั่นน่ะ
อืม
บัดนี้พระอาจารย์เห็นลอตเตอรี่คือเออเออเออตัวเดี๋ยวนี้
แย้งเลยเนาะครับ
เออ เพราะว่าซื้อหลายก็บ่ถือ ซื้อแต่พัดซื้อลอตเตอรี่มานี่ มีถือเท่ยนึง ตอนไปสอบ
ครับ
ไปเอาไม้เลขสอบเจ้าของ ซีซี
อืมตั้งแต่สมัยยังเรียนปทอยู่พุ่นบ่ครับ
ถือ อ่าถือสองใบ อันนี้
อ๋อ
มึงรู้สึกไหม โอ้ยังขี้ไรก็ว่าให้ได้ขึ้นขึ้นแหน่จนดอกสองร้อยใบว่าซั่นดอก
ป่ะ ครับผม
โอ้ยว่าซั่น
อ่าโอเคครับเดี๋ยวพระอาจารย์สิบ่ท่าน
อืมแม่นอยู่
บ่ท่านลดมานี่โอ้ลืมครับสาธุอนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี สู่ผู้สุคนที่เป็นร่วมบุญร่วมสร้างมานะครับเนาะ
อืม อืม ยังอยากได้พรซั่นบ่เดี๋ยวน้ำมาให้เด้อ เอาละพรแล้วก็ไม่โชว์เลย
ครับผม
ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติเอติตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะจะมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโตยะถามณิโชติรโตยะถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุฒทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทานติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
มาเอาแต่แล้วพระอาจารย์จะได้ไปแล้วดิบัด
เอาอย่าอย่าอย่าพึ่งเลยไหมครับผมอาจารย์
ห้อยอีหยังอีกบัดนี่ แล้วแล้วว่าแม่นบ่
<laughs> เอาได้พรแล้ววันนี้ก็สิอยากได้ลาบน้ำนี่ครับบัน
โอ้ยมันมันบ่มีร้านลาบอยู่แถวนี้นะ
เนี่ย
ว่ามันได้ลาบเนาะ
<laughs> ได้โชคไหมครับอาจารย์
โอ้เอาโชคก็คือว่าคนมีโชคอยู่ซั่นน่ะ
<laughs>
เอาคนมีโชคสิมาเอาโชคจังได๋เนาะ
ปู บอมา อัน บอกมาจ่าในจักหน่อยเนี่ยบอกครับสิเดินทาง
โอ้
ไกลจักหน่อยนี่
มาอยู่มาอยู่สิไปเอา ในความในความฝันพระอาจารย์สิย่างเป่าตีนบาท ตีนบาทอยู่อันศาลา
โอ้ถึงย่างไปเอาตีนบาทอยู่ศาลา
มา ย่างเป่าตีนบาทมาอยู่ศาลามาเตรียมของสิเดินทางไปอืมไป
เอาเอาอันนี้ฝันเมื่อคืนนี่บอกครับนี่อาจารย์
ฝันเออฝันมาขึ้น
ฝันเมื่อคืน
อันนี้ย่างไปกายนาโบสถ์ไป
ครับ
เพิ่นยืนอยู่หั่นล่ะเพิ่นได้กวักไปหามานี่มานี่มานี่เบิ่งนี่ว่าซั่น
เห็นปู่ยืนอยู่ข้างใกล้ๆโบสถ์
เออ เอออยู่หน้าโบสถ์หั่นน่ะ เบิ่งนี่เบิ่งนี่ว่าซั่น
ครับ
อิหยังเนาะครับว่าซั่นอิหยังปู่ว่าซั่นดอก มาโลดมานี่มานี่ว่าซั่น เข้าไปใกล้ๆเอ้า เพิ่นเลขกระดาษมาให้เฮาเปิด
ยื่นกระดาษให้
เปิดเบิ่งว่าซั่น อิหยังล่ะว่าซั่นดอกเอ้าเปิดเบิ่งโลดว่าซั่น
ครับผม
เปิดเบิ่งมาก็ โอ้แดงใจวายอยู่
แดงจึ้งครึง
อืม เปิดมามาว่าอิหยังอีกนี่ว่าซั่นดอก อืมเอาไปโลดว่าซั่นเพิ่นก็ว่าซั่นน่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าหยังเพิ่นยื่นให้
บ่เพิ่นยืนน่ะอืม
เปิดออกเบิ่งแดงใจวาย
เปิดเบิ่งเพิ่นบอกเฮาเปิดเบิ่ง
อีหยังล่ะครับอาจารย์แดงๆ
ว่ามันเลือดบ่
<laughs>
เอามันสิมีเปิดเปิดนั่นเปิดออกมันแดงนี่น่ะ
ครับ
บัดนี้ ก็เลยบอกกับเพิ่นว่าเอาเอาเอาผมเห็นแล้วครับว่าซั่นดอก ผมสิไปที่เพิ่นผมสิไปเตรียมของเพราะมันสิบ่ทันเพิ่นว่าซั่นดอก
ครับ
สิมาเตรียมของย่านบ่ทันไปนะ
อืม
เออเออว่าซั่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ไปเขาก็ไปออกนั่นแหละตอนนั้นก็จบรถ
ครับ
นั่นแหละ อันแดงกิ้งครึ่งนี่พระอาจารย์ย่านจำบ่ได้เลยฟ้าวพอดีเสด็จขึ้นมาก็มาเขียนไว้รถเนี่ย
โอ้สะดุ้งตื่นขึ้นมามาเขียนไว้เลย
เออ
อืม
นี่แหละ ย่านมันลืม
โอ้นี่บ่ครับแดงใจวายน่ะ
อืมอืม
ปาด หกตัวเลยบ่ครับอาจารย์
อืม
เอาก็ตัวเก่าตัวนี้ครับอาจารย์
เออ อืม
อันอันนี้คือตอนที่สะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเรามาเขียนใส่กล่องไว้
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์เพิ่นผู้เขียนติดติดกันบ่ครับหรือว่ามีเว้นวรรคบ่หรือจังได
เรียนหน่อยๆมันก็ต้องว่านั่นน่ะ
อ
เรียนอยู่ประมาณนั้น
ื ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนใส่สมุด
อืม
โอ้ย โอ้ยเลขชอบส่วนตัวพระอาจารย์งวดที่ผ่านมาผมเขียนตัวน้อยโพด เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นครับ
บอกเพิ่นโทษ
ต่องวด บ่แม่นปูมาครับสี่สิบนี่แปลจากความฝันที่ผู้ยิ่ง มาสี่คนเราก็มาปลุกพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยโมโห หรือว่าศูนย์ให้เพิ่นก็เลยก็เลยตีเป็นตัวเลขศูนย์สี่ครับคนมีโชคตีเป็นตัวเลขศูนย์สี่พระอาจารย์ก็เห็นด้วยอยู่ดีครับพระอาจารย์ว่าตอนแรกคนมีโชคตีเป็นห้าศูนย์สี่พระอาจารย์ว่ามักหกกว่าก็เลยเป็นหกศูนย์สี่ หลังจากนั้นปูเอา กุ้งตายกุ้งเน่ามาหวานมามาโยนให้ ก็เลยตีเป็นหนึ่งเก้า บาทนี้ เมื่อคืนนี้มาเขียนหกโตเลย
อืม
แต่ว่าเว้นวรรคอยู่จักหน่อย
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์
อืม
แดงจึงครึ่งจังสี่เลยเห็นบ่ครับอาจารย์
จังว่าตื่นขึ้นมาได้ปากกาแดงเขียนตัว
อื
แค่ปากกาเงินเขียนมันมันมันสิบ่แดงเนี่ย
ม โอ้ อันนี้บ่ครับก็เลยเอาปากกาแดงเขียน
เนี่ย
โอ้มาย้ำ มาเน้นบ่ครับอาจารย์ปูมาเน้นบ่
จักสิมาเน้นมาหยังแล้วเพิ่นก็ได้ให้เพิ่นบ่ว่าหยังเนาะ
เอาไปโหลดว่าทีครับ
อืม สำนั้นแหล้ว
โอ้จังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเพราะว่าอันนี้คือล่าสุดเมื่อคืนนี้ก่อนที่พระอาจารย์จะเดินทางไปต่างประเทศ
อืม ลาว
ลาว <laughs> บุญขอดสิม
เออ
ครับผมไปบุญขอดสิม ก็แล้วกันพระอาจารย์ก็จะกลับมาวันที่น่าจะวันที่หนึ่งเนาะ
สิ้นเดือนพุ่นละ สิ้นเดือนที่หนึ่งนี่แหละ
น่าจะ ครับบอ
อยู่ประมาณนี้
บอสามสิบกับหนึ่ง ครับเอ้าแม่น เน้นแล้วล่ะครับคิดว่าบัดนี้ ถ้าถ้าปูมามามายืนให้จังสิ
มันสิมานอนท่าพระอาจารย์ที่วัดบ่
<laughs> อ๋อพระอาจารย์ครับผมลืมบอก <coughs> เมื่อนั้นที่พระอาจารย์ให้เลขชอบส่วนตัวไปศูนย์หกหกศูนย์นี่ออกเล่าครับ
บ่
แม่นครับออกเล่าเลยศูนย์หก
<laughs>
<laughs>
เออ
มาถึงปุ๊บอ่าตอนเช้าผมก็มาเออกระลงตัวเลขชอบส่วนตัวพระอาจารย์ไปศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็ซีซีเล่ามันออกศูนย์หกเอ่อ ศูนย์หกเอียงอีกแล้ว
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง
เอียงหนึ่งศูนย์สักอย่างนี่แหละครับ ออกล่างครับออกล่าง เอ้าเดี๋ยวกัน
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
ว่า
เลขสี่เลขห้าตัวเลขสี่ตัว
โอ้สุแมนครับ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์
มันออกศูนย์หกกับกับหกหนึ่งศูนย์
อ๋อ
มันเกิด
<laughs> ออกเล่า แต่ว่าก็ เอ้า
ไปต่างประเทศบ่
กับกสิชัดชัดชัดเอ้ยกสิชัดเจนแล้วล่ะครับบาทนี้ครับสำหรับตัวที่ว่าปูมันเน้นแต่ว่าจังไดก็เป็นแค่เพียงความฝันเนาะครับเนาะให้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเพราะว่า
อืม
มันก็จักสิเขาบ่เขาอันนี้ก็สิมาบ่มาก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้เพิ่นบ่ได้ว่าเอาไปซื้อเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าหยังเนาะเพิ่นก็เดมาให้ซื้อเนาะ
อ๋อแม่นครับเพิ่นบอกแต่ว่าเอาไปโลด
แม่นบ่ล่ะ อืมเอาไปโลด
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าเออ รางวัลที่หนึ่งเด้อเพิ่นบ่ได้ว่า
ครับ
แม่นบ่ล่ะอันนี้ก็แค่ความฝันเนาะเพิ่นเอามาให้
ครับผม
เฮาก็หยิบเฮาก็เอาเพิ่นที่แรกว่าสิบ่เอาน่ะเพิ่นก็ว่าเอาไปเปิดเบิ่งรถ
ครับ
เฮาก็เปิดเบิ่ง อันนี้เฮาบ่ได้ว่านี่คือว่าเฮาเว้าความฝันให้ฟังนะ
ครับ
สั่นตัว
ครับผม อ่ะวันนี้ก็สิเท่านี้ตัวครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะว่าท่านรถนะครับเนาะ
เพิ่นโทรนำแล้วบ่นะ
<laughs> เอามาหาตัวมานำแล้ว ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมเดินทางปลอดภัยครับผมคุรับผมสาธุนมัสการครับผม
สาธุสาธุสาธ อ่า